สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะเช้าวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ ก่อนจะไปออมสินกับรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนมาดูหุ้นดีกว่านะหุ้นมัดรวมตัวเด่นวันนี้แอดได้ 890237 วิ่งรูด 8 กับ 9 วันนี้ 8 กับ 9 เด่นมากเลยค่ะ จะยาวไปถึงรัฐบาลไทยหรือเปล่านะ ตัวเจาะ เอ้า 6ทำไมแอดไม่มีนะ โอเค จับวินในตารางก็จะมี 6996 9779 9009 8228 8338 7887 2332 6776 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 9900 ส่วนตัวเจาะก็จะมี 6996 67 9779 8228 แล้วก็ 8338 นะคะ ตัวเจาะหรือใครจับวินในตาราง จับวินในตารางดูก็ได้นะคะ ส่วนตัวเจาะก็จะมีตัวนี้ แอดก็เป็นบัตร 90099 นะคะ ใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ ลองจับวินดูเด้อ2ตัว3ตัวเข้าบ่อยอยู่นะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนจ้า